สวัสดีครับเพื่อนๆครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับ 54 มอไซค์ครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญ อีกเหรียญหนึ่งที่มานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เป็นเหรียญที่หายากอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ระลึก ของเจ้าฟ้าสิรินธรครับ เป็นเหรียญ10 บาทครับ ที่หายากอีกเหรียญหนึ่ง ที่ผลิตมาน้อยนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกจบการศึกษามหาวิทยาลัย แห่งประเทศไทยนะครับ เขาบอกว่า เป็นเหรียญที่หายาก อีกเหรียญหนึ่งที่ระลึกที่หายากอีกเหรียญหนึ่งครับ ดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็ ราคา 10 บาทหน้าเหรียญครับ เขียนพ.ศ. 2520 ครับ เป็นบัณฑิต นะครับ บัณฑิตพระองค์แรก ในมหาวิทยาลัย แห่งประเทศไทยนะครับ เหรียญนี้ เหรียญ10 บาท อาจจะมีเหรียญ ผลิตออกมาคือมีเหรียญ1 บาทกับ10 บาท เป็น เนื้อเงินขัดเงาอย่างเงี้ยครับ รู้สึกว่า เหรียญนี้จะผลิตมา แค่ 2,970,000 เหรียญนะครับ ผลิตมาน้อย น้อยมากครับ เป็นเหรียญที่ระลึกของพระเทพนะครับ เขาบอกว่าประเมิณค่าไม่ได้ครับ เหรียญนี้ ผลิตมาแต่ละรุ่นก็ไม่เยอะครับ ผลิตมาน้อย ผมก็ เสาะแสวงหา มาแล้วครับ เสาะแสวงหามา สะสมไว้ครับ แต่เพื่อนๆคนไหนมีเหรียญนี้นะครับ อนาคต สวยงามมากครับ ไปไกลครับผม ก็บอกอย่างนั้น ที่ผมเข้าไปดูนะครับ หายากครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่ ผลิตมาน้อย ที่นักสะสมกำลังเลงกัน อยู่นะครับตอนนี้ ครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆมีครับ ก็เก็บไว้สะสมไว้ก่อนนะครับ หายากครับ เจ้าฟ้าสิรินธรนะครับ สมเด็จพระเทพของเรานี่แหละครับ ครับสำหรับเพื่อนเพื่อนๆที่ ถูกใจแล้วก็ชอบคลิปของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อติดตามผลงานของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็พอกันแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ